พุทโธ โธธัมโมสังโฆ ขอนอบน้อม แด่พระรัตนตรัยขอโอกาสครูบาอาจารย์หมู่สงฆ์ เจริญในกุศลบุญบาสกบาสิกา ขออัญเชิญเหล่าเทพไทยเทวา เจ้าที่เจ้าทางเจ้าวัดเจ้าวา เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยหนองคลองบึงคุดนาคนาคาคนทัน สรรพสัตว์ดวงวิญญาณตลอดจนถึง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุ ท่านท้าวจตุโลกบาล ทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณี ปู่ฤาษี108แม่ตะเคียนเงินตะเคียนทอง ตลอดจนถึงครุฑนาคนาคาคนทัน คนเมืองบางบทเมืองลับแลเมืองบางบ่อ แล้วก็ขออาราธนา บารมีรวม ของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยหลวงปู่ทวดหลวงตามะ ขอน้อมอาราธนาบารมีองค์สมเด็จองค์ปฐม บรมมหาจักรพรรดิกินบ่อเสี่ยง ที่วัดถ้ำผางาม พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมพระอริยสงฆ์ ผู้บำเพ็ญสั่งสมบารมีทั้ง10ประการมาอย่างดีแล้ว สั่งสมมาซึ่ง โพธิญาณ เพื่อความไปสู่ ทางแห่งการพ้นทุกข์ วันนี้ ก็จะได้ขอ โอกาสอาราธนา อัญเชิญญาณบารมี ธรรมะ ของครูบาอาจารย์ ทั้งหลาย ที่เป็นสายญาณแห่งพระอริยสงฆ์ สาวกของพระพุทธองค์ ขอน้อมรวบรวมบารมีธรรมะทั้งหลายเหล่านี้ ด้วยกำลังจิตของข้าพเจ้า ดังนั้นก็ขอเชิญพวกท่านทั้งหลายมาร่วมกัน ฟังการ บรรยายหรือว่าฟังการ แสดงธรรมเป็นการ ซักซ้อม เทศนาธรรม เพื่ออบรมสั่งสม ฝึกฝนในการ บรรยายหรือว่าเทศนา แก่เหล่าท่านสาธุชนทั้งหลาย เจริญสุขสวัสดีทุกคนทุกท่าน ขอโอกาสครูบาอาจารย์ ก็ณ โอกาส ในวันนี้ ก็เป็น วันดีที่อาตมา ภาพหรือว่าข้าพเจ้านั้น ได้มา สำรวจ พื้นที่ป่าในเขต หน่วยพิทักษ์ พันธุ์ป่าไม้ อุทยานถ้ำผางาม ที่ขึ้นตรงกับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน จังหวัดลำปางก็ ถือว่า เป็นป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์ดี น้ำไฟลมแดด ก็ มีพอประมาณสมควรดี ดังนั้นเนี่ย ในความรู้สึก ก็ ดีใจ หรือว่า ชื่นใจ จนแทบจะไม่อยากให้ ออกไปอยู่ข้างนอกหรือว่า เราไม่อยากจะกลับไป อยู่กับโลกภายนอก เลยดังนั้นเนี่ย แต่ว่าเนื่องด้วย กิจบางอย่างหรือว่าการสั่งสมซึ่งกรรมบารมีบางอย่าง ต้องพาให้เราต้องออกไปสร้างหรือว่าไปเผชิญ ไปรับบทบาทหน้าที่แห่งกรรม ซึ่งเป็นไปในทางดีเป็นฝ่ายกุศล นั้นก็ขอน้อม บุญนี้เนี่ย เพื่อเป็นกุศล เป็นธรรมะชำระ จิตใจหรือว่าเป็นธรรมะ รื่นเริงเบิกบานใจให้กับ ภพภูมิ เทวดาตลอดจนถึง สรรพสัตว์ดวงวิญญาณทั้งหลายสัมภเวสีผีเร่ร่อน ตลอดจนถึง สัตว์เดรัจฉาน ที่ อยู่บริเวณ ภูเขาหรือว่า บริเวณของถ้ำโป่งข้าง หรือว่าถ้ำโป่งลิง ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาณสถานที่แห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่น่าตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็ยัง ทำให้เกิดความรู้สึก ว่าโชคดีที่สุด ในวันนี้ ที่เรายังมีชีวิต ยังเป็นผู้เป็นคนหรือว่ายังได้บวชอยู่ในพระพุทธศาสนาอีก แล้วก็ยังได้มาเจอกับธรรมชาติ ซึ่งใครๆก็ต่างเปรียบเปยธรรมชาติเนี่ยว่าเป็นธรรมะอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ย สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่า ที่มัน เกลื่อนกลาดอยู่ ข้างหน้าเราหรือว่าที่กองทับถมกันเป็นภูเขาบ้างก็ดี เป็นน้ำลำธารที่ไหลอยู่ก็ดีเป็นใบไม้แห้งใบไม้สด หรือว่าจะเป็นเสียงสัตว์ สิ่งของบุคคลต่างๆล้วนแล้ว มันคือสิ่งเดียวกันทั้งนั้นเลยก็คือ มันก็คงจะเป็นธาตุ หรือว่าที่เรียกว่าดินน้ำลมไฟนี่ พอ ละจาก พอวิญญาณเนี่ยละออกจากกายไปแล้วนี่ ธาตุต่างๆก็จะกลับคืนสู่แผ่นดินฉะนั้นเนี่ยนี่แหละคือหลักสัจธรรมอย่างหนึ่ง ที่ใครๆเขาก็ พยายามบอกให้ ทุกคนได้ทราบกันไว้ ฉะนั้นเนี่ย ธรรมะเนี่ย ไม่มีใครที่จะ รู้เห็น ได้เองหรือว่าตรัสรู้ได้เอง ได้ดีเท่ากับพระพุทธเจ้าแล้ว แต่พวกเราเนี่ย มี พระพุทธเจ้าอยู่ ในศตวรรษของเราหรือว่าเราเกิดมาเนี่ยทันพระพุทธองค์ แต่ ไม่ได้ชื่อว่าอยู่ใกล้พระองค์เลย พระพุทธเจ้าท่าน กว่าจะได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ท่านผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านความสุขความสบายมามาก จนในที่สุดเนี่ย ปัญญา แห่งญาณต่างๆก็เกิดขึ้นกับพระองค์ ทำให้พระองค์ทรงเห็นความเบื่อหน่าย ความเหน็ดหน่ายจากการเกิด การแก่แล้วก็การตาย นี่แหละคือต้นเหตุที่ทำให้พระพุทธศาสนากำเนิดขึ้นณชมพูทวีป ประเทศอินเดีย แต่ว่าแต่เดิมก็คงจะเป็นศรีลังกา ฉะนั้น อาตมา ก็ ไม่มี สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่จะ สาธยายได้ในความรู้สึกตอนนั้นของพระพุทธองค์เพราะว่าเราก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชน แต่ว่า อย่างน้อยๆเราก็โชคดีมากที่ได้เกิดมาในศาสนาของพระสมณโคดม หรือว่าศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า